มือหน่อยครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะยืนหรือ คือจริงๆนั่งก็ได้จริงๆนั่งอาจจะฟังสบายกว่านะคะ ต้องก่อนอื่นนะคะ ข้อแรกดิฉันเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ไม่ได้เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อเราแก่แล้วเราจะเริ่ม concern ในเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเราจะแก่ไปกว่านี้อีกไม่ได้นะคะ เราต้องแก่เท่าจริงนะคะ ข้อที่สองก็คือใครที่แบบเห็นเราก็นั่งอยู่หน้าเวทีต้องขอโทษจริงๆเราไม่เคยเสียมารยาทแบบนี้นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์เข้าตลอดเวลาจริงๆ คือตามสภาพการการเมืองนะคะ ก็ขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วย แต่ว่าจะจะเอ่อยังไงเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้สำคัญกว่าเหตุการณ์การเมืองเฉพาะหน้านะคะ เพราะว่าเป็นอนาคตของทุกคนก็คืออนาคตของประเทศใช่ไหมคะ เพราะว่าพวกคุณคือคนรุ่นที่จะอยู่และพัฒนาประเทศนี้ต่อไปในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเราก็จะอายุยืนขึ้นด้วยนะคะ ตอบคำถามพิธีกรก่อนนะคะว่าอะไรทำให้พรรณิการ์เป็นพรรณิการ์วันนี้นะคะ จริงๆตอนเด็กเนี่ยมีเออเวลาเราเด็กๆแล้วเราจะชอบโดนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ไหมข้อแรกเคยคิดไหมว่าทำไมต้องถามด้วยว่ากูจะรู้ได้ไงวะ คือตอนเด็กรู้จักอยู่กี่อาชีพก่อน คือเด็กสมัยนี้อาจจะรู้จักมากอาชีพขึ้นนะ แต่เด็กสมัยพี่อ่ะ คือมันรู้จักอยู่ไม่กี่อาชีพหรอก ก็คืออาชีพหลักของประเทศไทยอ่ะ หมอ ครู ทหาร ตำรวจ พยาบาล วิศวกรอ่ะ ผู้พิพากษาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แบบว่าไม่เกินสิบอาชีพนะคะ แล้วเด็กก็จะต้องจำกัดตัวเองอยู่ในสิ่งที่ที่เขารู้ว่ามันมีอาชีพอะไรอยู่บ้าง ซึ่งจริงๆอ่ะอยากจะรณรงค์กับพ่อแม่และคุณครูว่าให้เลิกถามเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยจนกว่าเด็กจะประมาณม.ต้นอ่ะ เพราะว่าไอการถามแล้วบังคับให้เด็กตอบในเวลาที่เขาไม่มี ช้อยส์ มากพอ มันจำกัดกรอบความคิดของเขาโดยปริยาย นึกออกไหม แล้วสุดท้ายโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาบอกว่าอยากเป็นหมอค่ะ เนี่ยก็คือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กก็จะตอบว่าอยากเป็นหมอค่ะ แล้วบางทีเขาก็จะเชื่อว่าเออเขาจะอยากเป็นหมอจริงๆ ทั้งที่ในความเป็นจริงเขาไม่รู้ว่าในโลกเนี้ยมันมีแบบอาชีพเกมเมอร์ อาชีพนักเทนนิส อาชีพนักนักดนตรี หรืออาชีพอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมคะ coding หรืออะไรแบบเนี้ย แล้วมันมันทำให้ปิดกั้นความคิดของเขาโดยปริยายนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการเมืองไทยใช่ไหมประเภทแบบไม่มี choice จะถูกบังคับให้เลือกอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยอยากเป็นนักการทูต เออ เป็นหนึ่งในอาชีพที่แปลกๆที่ที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยคิดกัน เพราะเรารู้สึกว่ามันดูหรูหราดีอะดูละครเยอะนะคะ อ่านนิยายเยอะ ก็จะรู้สึกว่า เออ มัน มันก็ดูเป็นอาชีพที่ดูสวยหรูอยู่สบาย ดูเป็นคนฉลาดคนดีมีความรู้นะคะ พอ แล้วก็จริงๆยึดมั่นกับ กับแนวคิดนี้มากนะ จนกระทั่งปริญญาตรีเนี่ยก็สอบเข้ารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ยังคงตั้งใจจะเป็นนักการทูตอยู่นะคะ เป็นทำงานในการเมืองระหว่างประเทศอยู่ ซึ่งยังคงยึดมั่นความคิดนี้ไปจนถึงจบปริญญาตรี แล้วจะไปต่อปริญญาโท พี่ก็เป็นคนที่ประเภทว่ามันจะมีพอเราโตไปถึงระดับนึงอะเราจะต้องมีความคิดว่าเราจะเรียนให้จบเลยแล้วทำงาน หรือเรียนไปก่อน เอ้ย เรียนจบทำงานก่อนแล้วค่อยไปต่อโทอะไรแบบนี้นึกออกไหมมันจะเป็น เป็น ช้อยส์ ในชีวิตของเรา พี่เองอะเป็นทางที่คิดว่าเอาให้มันจบจบไปเลย เพราะว่า ขี้เกียจจะเรียนแล้วก็คือกัดฟันเรียนแล้วก็เรียนให้มันจบไปแล้วกลับมาทำงานทีเดียวให้มันเป็น step step ไปไม่ใช่แบบเรียนแล้วก็ทำงานแล้วก็กลับมาเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเรียนปริญญาโทก็ยังเลือกเลือกเรียนสาย global politics ก็คือสายการเมืองระหว่างประเทศ แปลว่าอะไรแปลว่าตั้งแต่เด็กจนถึงไปเรียนปริญญาโทอะเรายังมีความคิดว่าเราจะทำงานเป็นนักการทูตหรือทำงานในการเมืองระหว่างประเทศไปฝึกงานกระทรวงต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อทดลองว่าเราจะอยู่กระทรวงต่างประเทศรอดหรือไม่เออแล้วก็ตอนจบปีสี่จบการฝึกงานก็ได้รับคำตอบว่าทำงานกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าชีวิตมันน่าเบื่อขาวดำแล้วก็ติดกรอบของข้าราชการมันมีความ bureaucratic อะความแบบราชการอะใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้มันน่าเบื่อเกินไปชีวิตเราต้องการอะไรที่ที่ไม่ติดกรอบขนาดนี้เราเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนสวยเราเป็นคนที่แบบเลิศเราควรจะทำอะไรได้มากกว่าที่กรอบราชการมันไม่ค่อยอนุญาตให้เราทำแบบข้าราชการอาจารย์จะเข้าใจดีด้วยใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแต่ยังอยากทำงานในแวดวงระหว่างประเทศอยู่ก็คือคิดว่าอยากจะทำงานในองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยนะคะก็ไปเรียนโทตอนที่เรียนโทเนี่ยเกิดความคิดใหม่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในชีวิตเนื่องจากไปเรียนที่อังกฤษนะคะแล้วที่อังกฤษเนี่ยสื่อมวลชนมีบทบาทสูงมากในการแบบขับเคลื่อนสร้างการเปลี่ยนแปลงเอออีกหนึ่งประเด็นก็คือเรารู้สึกว่าพอเราโตขึ้นมาถึงจุดที่เราเริ่มเข้าใจโลกอะแบบม.ปลายมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออที่เราใฝ่ฝันอยากเป็นนักการทูตเป็นทำงานการเมืองระหว่างประเทศตั้งแต่เด็กอะเพราะอะไรมันไม่ใช่แค่แบบสวยหล่อแล้วพอเราโตขึ้นเราก็เริ่มมีคอนเทนต์ในหัวสมองมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันแบบสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีรู้สึกว่าเราอยากจะเกิดมาแล้วตายไปโดยที่ทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งเล็กๆก็ได้ไว้กับโลกนี้ให้มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดว่าเออทำงานในองค์กรระหว่างประเทศทำงาน ยู เอ็น ทำงานแบบ ยูนิเซฟ อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะช่วยใช่ไหมแล้วพอไปถึงอังกฤษอ่ะมันเปลี่ยนเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่อังกฤษอ่ะสื่อมวลชนมีบทบาทมากในการขับเคลื่อนผลักดันสังคมคือเป็นเสียงให้กับคนที่ไม่มีเสียงหรือว่าเป็นคนที่ตีแผ่ปัญหาแล้วนำไปสู่การแก้ปัญหาเรียกร้องอะไรต่างๆให้กับแบบคนที่เขาประสบปัญหาจากรัฐบาลหรือจากอะไรก็ตามเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะการเป็นสื่อก็มีสีสันรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ความสามารถเราเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้จริงก็เลยเบนเข็มจากที่คิดมาตลอดชีวิตวัยรุ่นว่าอยากเป็นนักการทูตแบบไม่เป็นละเราอยากกลับไปเป็นสื่อเพื่อที่จะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วกลับมาเป็นสื่อนะคะถ้าใครจำพนิกาเวอร์ชันแรกได้ก็คือแบบทำงานที่ Voice ที วี นะคะซึ่งปัจจุบันก็ได้ปิดเขาปิดตัวไปแล้วแต่เขาก็ยังทำอยู่ก็เลยไม่เข้าใจว่าปิดแบบใดแต่ก็ช่างเถอะช่างเถอะนะคะก็ เออที่ทำการ Voice ที วี ก็เป็นที่ทำการพรรคเพื่อไทยไปแล้วด้วย ก็เลยงงว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในเว็บและเพจของพรรคเพื่อไทย เอ้ยของ Voice ที วี คืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนที่เข้าไปทำ Voice ที วี เนี่ย แล้วสมัครที่เดียวเลยนะ เพราะว่าตอนที่กลับมาจากอังกฤษอะตอนนั้น Voice เป็นสื่อที่ดูทันสมัย ดูเป็นสื่อที่รายงานเรื่องของสิทธิมนุษยชน เรื่องของประชาธิปไตยต่างๆนะคะ ไม่เหมือนกับสื่อกระแสหลักทั่วไปที่แบบรายงานแต่ข่าวอาชญากรรมข่าวการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่ได้ลังเลเดินเข้าไปสมัครแล้วก็ได้ทำงาน แล้วก็ทำงานด้วยด้วยความสนุกสนาน แล้วก็รู้สึกว่าเราเลือกถูกเราคิดถูก เราได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทำงานเรื่องสิทธินักโทษในเรือนจำเรื่องของแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกในเรือนจำทำงานเรื่องของผู้ลี้ภัย รายงานปัญหาต่างๆ อะไรแบบนี้ซึ่งก็รู้สึก happy มาก จุดเปลี่ยนก็คือรัฐประหารปี ห้าเจ็ด นะคะ เข้าไปทำงาน Voice ปี ห้าสี่ รัฐประหารปี ห้าเจ็ด นะคะ เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตมาก เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่า Voice ที วี เป็นของใครใช่ไหม มันก็เป็นสถานีที่ได้รับการจับจ้องจากทหารมากที่สุด แล้วก็แบบมีทหารพร้อมปืนกลอาวุธครบมือ ไปเฝ้าเราอ่านข่าวในสตู รายการวิเคราะห์ข่าว และการรายงานต่างๆทั้งหมดที่เราเคยทำมาถูกหมดกลายเป็นข่าวอ่าน ข่าวอ่านก็คือแบบที่เขาผู้ประกาศนั่งโต๊ะแล้วก็อ่านตามสคริปต์ไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่มีการวิเคราะห์ แล้วสคริปต์ทั้งหมดก็คือต้องถูกจับตามองโดยคสช.ตอนนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์ เราก็เป็นครั้งแรกที่เราถามตัวเองเรา suffer มากว่าถามตัวเองทุกวันว่าหรือกูจะกามิกาเซ่เลยดีวะ แล้วก็พูดไปเลย จออยู่ที่เรา ไมค์อยู่ที่เรา กล้องอยู่ที่เราออกอากาศสด ยังไงมันก็ขัดขวางเราไม่ได้
ตอนนั้น ตอนนั้นหลายคนคิดนะครับ
เออ แล้วก็จริงนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงว่า หรือว่าเราพูดไปเลย มันมันมีหลายอย่างเลย ตอนนั้นห้ามการรายงานข่าวต่อต้านรัฐประหาร ห้าม ทั้งที่เรารู้ว่ามีการต่อต้านรัฐประหารเกิดขึ้นทุกที่ของประเทศไทย มีการเดินขบวน มีการอะไรต่างๆ แต่เขาไม่ให้รายงานข่าว เราก็หรือกูกามิกาเซ่เลย แล้วเปิดภาพ insert จาก iPad แบบชูอะไรอย่างเงี้ย นึกออกว่า เฮ้ย มันมีเวลาแบบ ห้าวิ สิบวิ เขาตัดไม่ทันหรอก แต่สิ่งที่ขัดขวางเราไว้ก็คือเรารู้ว่าตัวเราเองอ่ะเราไม่กลัว ก็เป็นคนแบบนี้นะคะ แต่เราจะทำให้เพื่อนร่วมงานเราตอนนั้นร้อยเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าคน เราจะทำให้เพื่อนร่วมงานเราทั้งหมดตกงาน แล้วเรารับผิดชอบไม่ได้ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราทำแบบนั้น ซึ่งเราทำได้เพราะเราเป็นคนที่นั่งอยู่หน้าจอแล้วมันออกอากาศสด แต่คนที่เหลือทั้งหมดจะต้องรับกรรมจากสิ่งที่เราก่อขึ้น มันไม่ใช่เราคนเดียว แล้วเราก็คือนึกออกว่า feel เหมือนแบบคนที่คิดจะก่อการร้ายอ่ะ เราก็นั่งอยู่หน้าจอแล้วคิดทุกวันนั่งจ้องกล้องไปแล้วคิดแบบกูทำดีไหมวะ อย่างเงี้ย แล้วคิดทุกวัน แต่ก็ไม่กล้าทำ แล้วมันกัดกินตัวเองมาก เพราะว่าทุกวันที่เราทำงานไป เราเราก็พูดคิดอยู่ในใจว่าเรามาเป็นสื่อเพราะว่าเราอยากเป็นปากเสียงให้กับคนที่ไม่มีเสียงใช่ไหม เราอยากสะท้อนปัญหาของสังคมและนำไปสู่การแก้ปัญหาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมใช่ไหม และทุกวันนี้ล่ะกูทำอะไรอยู่ กูเป็นปากเสียงให้กับคสช.ครับ แล้วมันแบบเราไม่รู้ว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นไปทำไมทำไปเพื่ออะไรทุกๆวันที่เดินไปทำงานก็ถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไรแล้วเราจะต้องทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ตอนนั้นแหละเป็นครั้งแรกจริงๆก็ต้องขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะคนที่สร้างพรรณิการ์มาจนถึงวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ก่อรัฐประหารขึ้นและทำให้เรารู้สึกว่า อาชีพสื่อณวันนั้นน่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ของเราแล้วเพราะว่าการเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยสื่อมวลชนไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างที่ควรจะเป็นที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนที่เดือดร้อนเรากลายเป็นปากเสียงให้กับผู้มีอำนาจซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของเราเราไม่ได้ตอบโจทย์ใครเลยนอกจากคสช.แต่ตอนนั้นยังไม่มีทางออกก็ทำงานเรื่อยๆมาแบบ suffer มาเรื่อยๆอีกตั้งแบบสองปีสามปีโดยที่เราตั้งคำถามขึ้นเรื่อยๆว่า คือเราจะเอายังไงดีอ่ะมันมันไม่มีความสุขแล้วกับการทำงานสื่อมวลชนมันไม่ตอบโจทย์แล้วนะคะจนกระทั่ง มีกลุ่มบุคคลหนึ่งตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาซึ่งตอนนั้นยังไม่มีชื่อพรรคแล้วเขาก็มาชวนเราใช่ไหมคะ ชวนเราด้วยประโยคที่น่าหมั่นไส้มากว่า คุณช่อคนอย่างคุณช่อมีความสามารถมากกว่าจะเป็นแค่สื่อมาทำพรรคการเมืองกับผมเถอะ ไอเราซึ่ง suffer กับอาชีพสื่ออยู่แต่เมื่อโดนถามแบบนี้ก็รู้สึกว่า โอ้โหมันน่ามากเนาะคนถามอะพรรคคุณเนี่ยจะได้กี่เสียงยังไม่รู้เลยแต่ว่ามาบอกว่าไปอยู่พรรคเขาจะทำอะไรได้มากกว่าเป็นสื่อคือตอนนั้นสถานการณ์มันก็คลายลงมากกว่าตอน รัฐประหารปีแรกเนาะตอนปีแรกมันเข้มมากใช่ไหมคะพอผ่านมาปีที่สองปีที่สามมันคลายลงนิดหน่อยแต่ว่า มันก็ยังอึดอัดอยู่แต่ว่าพอเราโดนแบบนี้เราก็ตั้งคำถามว่า คนชวนมาชวนเราไปทำงานการเมืองโดยบอกว่า คนอย่างเรามาทำงานการเมืองจะทำอะไรได้มากกว่าการเป็นสื่อมวลชน เราซึ่งตั้งคำถามกับการเป็นสื่อมวลชนมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเนี่ยภายใต้รัฐประหารเนี่ยเราก็กลับมาตั้งคำถามว่า แต่ถ้าเรามาทำงานการเมืองในพรรคเขาเนี่ย แล้วเราทำอะไรได้วะคือไม่รู้อนาคตเลยจะต้องติดคุกหรือจะต้องลี้ภัยหรือว่าจะยังไงต่อเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นคสช.เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ไหมคะ เราก็ชั่งใจว่าเราถามกลับไปตรงๆว่า แต่ถ้าเราไปอยู่พรรคคุณเนี่ยคุณคุณบอกได้ไหมว่า แล้วมันทำอะไรได้มากกว่าเป็นสื่อคือตอนนั้นเป็นสื่อมันทำได้น้อยก็จริงได้น้อยกว่าตอนเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแต่มันก็ยังได้นิดหน่อยๆนะแต่พรรคคุณอ่ะมันไม่รู้อนาคตเลยว่ามันจะอะไรยังไงต่อมันจะได้กี่ที่นั่งมันจะทำอะไรได้หรือเปล่าหรือมันจะแค่แบบเกิดขึ้นแล้วก็จบไปไม่มีสสเลยสักคน ผู้ก่อตั้งพรรคก็ พูดอย่างจงใจจริงใจมากว่า อ๋อผมไม่รู้หรอกว่าพรรคเราจะทำอะไรได้มากแค่ไหนแต่คุณจะลองดูไหมกับความเป็นไปได้นั้น ที่ว่ามันอาจจะทำได้ก็ได้ กลับมานอนคิดหนึ่งคืนค่ะ ว่า เอายังไงดี ความตั้งใจของเราคือเราอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมตอนนี้อาชีพสื่อไม่ตอบโจทย์แต่มันก็ตอบอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็อึดอัด แต่อาชีพนักการเมืองไม่รู้เลยว่าจะไปเจอกับอะไรจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้แต่เราจะลองดูไหมกับความเป็นไปได้นั้นที่ว่า มันอาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้นะ ใช้เวลาหนึ่งคืนคิดแล้วตื่นขึ้นมาก็ได้คำตอบในใจว่าซึ่งไม่ได้ตื่นหรอกคือหมายถึงว่าไม่ได้นอนก็คือนอนคิดไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนเช้าก็รู้สึกว่าโอเคกูต้องหยุดคิดละนะเช้าละ เราจะเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ล้วนๆ คือคิดอย่างนี้เลยค่ะว่า เราจะไม่ตัดสินใจอะไรที่ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เราจะมานั่งคิดว่ารู้งี้ตัดสินใจแบบนั้นดีกว่า รู้งี้ รู้งี้ตัดสินใจมาทำการเมืองดีกว่าไม่น่าเลยวันนั้น คิดแค่จริงๆว่าถ้ามันมีความเป็นเป็นไปได้แม้แต่เล็กน้อยที่เราอาจจะทำอะไรบางอย่างได้โดยการมาเป็นนักการเมือง เพราะเราเห็นแล้วว่าอาชีพสื่อพอมันโดนการเมืองเข้ามาจัดการมันทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะการเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยอาชีพสื่อมันทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราไปทำการเมืองให้มันดี ทุกอาชีพจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการและทำหน้าที่ของตัวเองในการช่วยกันทำให้สังคมนี้มันดีขึ้น ถ้าการเมืองมันเปิดให้พวกเขาได้ทำ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกัน เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่ถ้ามันมีโอกาสนั้นอยู่ เราจะไม่ เราจะไม่นึกเสียใจทีหลัง ถ้าได้ลองทำดูก่อน สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม แต่อย่างน้อยเราได้ลองใช้โอกาสนั้นในการทำดูว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนกับประเทศไทย โดยการมาทำงานการเมือง ซึ่งนั่นคือประมาณ เจ็ดปีครึ่งที่แล้ว แปดปีที่แล้วนะคะ หลังจากผ่านไปเกือบเกือบแปดปี ก็กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่า คิดไม่ผิด และยังไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างที่อยากเห็น แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า วันนี้กับ แปด ปีที่แล้ว ประเทศไทยและสังคมไทย ไม่เหมือนเดิม มีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปแล้วเรามองเห็นว่าอนาคตข้างหน้าความสำเร็จมันจะเป็นไปได้จริง ๆ ในการทำงานการเมืองของพวกเราค่ะ ก็รอบแรกขอแค่นี้ก่อน
ครับขอบคุณคุณช่อครับเมื่อกี้มี
ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการจัดทำนโยบาย แล้วก็สื่อมวลชนก็จะรายงาน แล้วโอเค พวกคุณเองยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ว่าก็จะเห็นใช่ไหมว่าในสภาพของวันช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ย ผู้คนก็จะไป search ดู ทุกคนก็จะไปหาว่าแต่ละพรรคมันมีนโยบายยังไง แต่ละคนพูดยังไง digital footprint เป็นยังไง อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันคือช่วงเวลาที่ประตูเปิดค่ะ เปิดสำหรับการที่เราจะเสนอสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ไปให้คนอื่นเขารู้ ในเวลาปกติเนี่ย ถ้าคนเราไม่ใช่คนทำงานการเมืองเขาไม่สนใจหรอกค่ะ เขาทำมาหากิน พวกคุณก็เรียนหนังสือ อาจารย์ของพวกคุณก็สอนหนังสือนะคะ เอ่อ พี่แม่ค้าหมูปิ้งเขาก็ปิ้งหมูค่ะ พี่แม่ค้าส้มตำเขาก็ขูดมะละกอนะคะ เขาก็ไม่ได้มีใครที่จะแบบมานั่งสนใจติดตามการเมืองอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน แต่พอถึงการเลือกตั้ง คนเขาก็จะสนใจโดยปริยาย เพราะเขาต้องเดินไปเลือกว่าเขาจะเลือกใคร ถูกไหมคะ ซึ่งนั่นคือโอกาสในการทำงานความคิด เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นอะไรที่แบบเปลี่ยนไปหลายอย่างมาก ข้อแรก คนฟังการประชุมสภาและสนใจการประชุมสภามากขึ้น มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากๆ แน่นอนส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมี Facebook Live ซึ่งมันง่ายกว่าการดูทีวี มีการตัดคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ต้องติดตามตลอดยาวๆ ก็ดูคลิปสั้นเอาก็ได้ มันก็ง่ายกว่าใช่ไหมคะ แต่คนสนใจการประชุมสภาและการอภิปรายของสสในสภาเยอะขึ้นแบบเยอะขึ้นมากๆมากๆเลยนะคะ การเลือกตั้งท้องถิ่นหลายคนอาจจะบอกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ ดูสิ อบจสมุทรปราการเราก็ไม่ชนะ แต่ก็แพ้ไปนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่า คนได้รู้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งว่าอบจสมุทรปราการที่จริงแล้วเป็นหนึ่งในอบจที่มีงบประมาณเยอะที่สุดในประเทศไทยอย่างเงี้ยเฮ้ยเรางบพวกนี้มาจากไหนก็มาจากภาษีของพวกเรา การตื่นรู้ตื่นตัวในเรื่องงบประมาณก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เรารู้สึกว่าเราเราอะได้ทำให้คนอะตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้นจริงๆงบประมาณประเทศงบประมาณจังหวัดใช่ไหมคะงบของกระทรวงศึกษาเออตกลงใช้ไปกับอะไรงบของกระทรวงกลาโหมตกลงเอาไปทำอะไรแบบซื้อรถประจำตำแหน่งหรือว่าเอาไปช่วยทหารที่ชายแดนอย่างเงี้ยคือคนตื่นตัวมากขึ้นจากเดิมที่ไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้เลยทั้งที่มันเป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนคุณอย่าคิดว่าคุณยังไม่ทำงานแล้วไม่เสียภาษีนะคะทุกคนเข้าเซเว่นใช่ไหมคะเข้าเซเว่นก็เสียภาษีนะคะเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะถูกไหมถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์คุณก็เสียภาษีนะคะตอนที่เติมน้ำมันเขาก็เก็บภาษีคุณเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเออมันก็ทำให้คนตื่นรู้และตั้งคำถามมากขึ้นและทุกครั้งที่เราทำให้คนตั้งคำถามมากขึ้นเนี่ยมันคือการทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งเผด็จการชอบอะไรรู้ไหมคะเผด็จการชอบคนที่เชื่องและเสื่องซึมและไม่สนใจค่ะเพราะว่ามันปกครองง่ายเชื่องเสื่องซึมไม่สนใจไม่ไม่แสวงหาความรู้อะไรทั้งสิ้นก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆเขาก็ปกครองได้ปกครองง่ายไม่มีใครลุกขึ้นมาถกเถียงตั้งคำถามประชาธิปไตยต้องการสิ่งที่เรียกว่า active citizen ประชาชนที่สนใจตื่นรู้ตั้งคำถามด่าสสตัวเองทุกวันพวกมันไปประชุมสภาหรือเปล่าโดดประชุมไหมคอร์รัปชันหรือเปล่าไปรับเงินใครหรือเปล่าซึ่งมันจะเป็นแรงกดดันให้สสซึ่งเป็นคนที่ต้องรับการเลือกจากประชาชนเนี่ยทำงานให้ดีสสเพิ่งอยากได้รับการเลือกตั้งต่อไหมคะสมัยหน้าอยากสสวุฒินันท์อยากได้รับการเลือกตั้งต่อสมัยหน้าไหมคะอยากถ้าอยากต้องทำไงคะก็ต้องทำงานค่ะถูกไหมคะถ้าอยากก็ต้องทำงานก็ต้องไปลงพื้นที่ก็ต้องเข้าไปให้ประชาชนเห็นหน้าแล้วทำไงคะประชาชนก็จะได้ประโยชน์นี่มันคือกลไกที่ง่ายมากสำหรับประชาธิปไตยถ้าประชาชนสนใจกับสสว่าสสตัวเองทำงานดีไหมสสก็ต้องขยันและทำงานให้ดีเพราะว่าเขาอยากได้รับการเลือกตั้งในสมัยหน้ามันก็แค่นี้เองค่ะแต่ถ้าประชาชนไม่สนใจเสื่องซึมเฉยชาทำมาหากินไปเรื่อยๆถึงเวลารับเงินเดินเข้าไปกาประเทศก็ไม่มีวันที่จะเป็นประชาธิปไตยที่สสเป็นผู้แทนราษฎรหรือเป็นตัวแทนของประชาชนได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นได้แล้วในสังคมไทยตอนนี้แม้จะยังไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้ทำให้เกิดวัฒนธรรม Active Citizen ขึ้นอย่างมหาศาลในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้คนเข้าใจว่าการเมืองกับปากท้องไม่ต้องเลือกค่ะเพราะการเมืองที่ดีนำมาถึงนำมาซึ่งเศรษฐกิจปากท้องที่ดีงานที่ดีเรียนจบแล้วมีงานทำและนำมาซึ่งอนาคตที่ดีของพวกเราทุกคน
นโยบายที่ผ่านมาได้ทำให้